มาต่อกันที่ EP 2 กับการพาเจ้าออไปแยกขยะกันค่ะ วันนี้อากาศดีติดลบแค่ 9 เอง แถมลมก็นิ่งมาก เหมาะกับการออกไปข้างนอกค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นบรรยากาศแถวตู้แยกขยะนะทุกคน และไอ้เขียวๆเนี่ยก็คือที่แยกขยะค่ะ เราเจ้าออของเราลุกไหวไหมนะมาหม่ามาช่วย <laughs> พอลุกขึ้นได้ออก็บอกว่าหม่ามาเดี๋ยวออแยกขยะเอง เด็กอะไรเก่งจะบิง <laughs> ในส่วนของตู้แยกขยะเนี่ยมันก็จะมีทั้งพลาสติก กล่องลังกล่องกระดาษสแตนเลสขวดแก้วแล้วก็หนังสือพิมพ์ค่ะ แล้วก็ยังมีช่องสำหรับขวดเป็นสีแล้วก็ขยะทั่วไปด้วย เราก็สามารถเดินทิ้งขยะเนี่ยได้ตามช่องเลยนะคะ เจ้าออของเราก็คือเซียนมาก มาแยกขยะบ่อยกับแม่อะดูสิแป๊บเดียวขยะเราจะหมดอยู่แล้ว ใดๆ คือใบก็ยืนช่วยให้กำลังใจออนะคะ <laughs> ส่วนอันไหนที่ออทิ้งไม่ได้หรือแยกไม่ได้เนี่ยใบก็จะเป็นคนช่วยค่ะ หนาวมากทุกคน เห็นควันออกจากปากปะ มันไม่เห็นอะ หนาวมากเอามานี่กันเร็ว เอาค่ะดูนี่หนาวไหม
มันหนา
หนาว จะบอกว่าควันออกจากปากหนักเออหนาวมากทุกคน จ๋า ไปกลับบ้านเรากัน
เปล่า
ชอบเขาแหละ มีคนลากรถให้อ่ะ <laughs> เราทุกคนดูแสงดิ พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้ว เราทุกคนดูตรงนี้นะ เหมือนสวรรค์เลย มีทางเดินให้เดินเข้าไปข้างในได้ด้วย เดี๋ยวยังไงไปต่อกันที่ EP 3 นะคะ ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ใบมีเกมใหม่มาแนะนำ สำหรับใครที่ชอบความท้าทาย พี่ใบแนะนำเกมนี้เลย Aggie Party จะบอกว่าเขามีด่านให้เลือกเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคน แล้วแต่ละด่านเนี่ยก็คือ create สุดๆไปละ ยังไงต้องไปลองเล่นกันแล้วนะ ส่วนใครที่สนใจเล่นเกมนี้กับพี่ใบ กดลิงก์หน้า bio ได้เลยนะคะ